ไม่ต้องกลัวครับ ของแท้แน่นอนครับ
โอ้โหนกนกนก มาเอาเสมือนมือเทิมค่ำเลยครับผม แถวนี้มาแต่วันไม่ได้เนาะหมามันเยอะครับ เอาสาวน้อยตกน้ำมาออกงานอีก ครั้งหนึ่งครับ <laughs> สาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำนี่ครับสาวน้อยตกน้ำเรา มัดเหยื่อมาแล้วเรียบร้อย ออกงานให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก ทีหนึ่ง รอบแรก ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ <laughs> มัวๆไปหน่อยเนาะ รอบที่สองก็ภาพก็เบลอครับผม เนี่ย วันนี้เพิ่มยางมา2 เส้นเลยครับ ดูสิ ออกมากลางคืนครับออกมาเอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมเฉยๆครับ เพราะว่ากบก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปหลายตัวแล้วเนาะ พอกินแล้ว อันนี้ มาสร้างสรรค์บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ว่าตอนกบมันกระโดด ดูศิลปะการกระโดดของกบ <laughs> นี่ครับ รอบนี้ตั้งสูงๆเลย ให้มันกระโดดชัดๆไปเลย รอบก่อนหน้านี้วางต่ำครับกบปีนขึ้นไปกิน ปลาสับเราได้หน้าตาเฉยเลย ดูสิ กบหรือหมาจะมาก่อน <laughs> ตีร้านไว้ฝั่งนี้ครับให้กบมันมานั่งฝั่งนี้ เพราะเราจะตั้งกล้องฝั่งอันนี้เนาะ ให้กบมันเข้าฉาก เข้าเฟรมในโฟกัสที่เราต้องการครับ <laughs> ให้นักแสดงมาเข้าเฟรม หรือมันจะอ้อมไปนู่นก็ได้ ถ้ามันอยู่ในป่าหญ้ามันอาจจะอ้อมมาข้างหลังได้ครับไม่แน่เนาะ ต้องเอาใบไม้ปิดไว้เถอะละมั้งข้างหลัง ยาง2 เส้นครับมันใส่เหยื่อเยอะได้เนาะ เพิ่มยางเป็น2 เส้น ดูที่จะกระโดดไหมสูงขนาดนี้ หมดกันเสื้อ คืนนี้จะได้เห็นกบเหินฟ้าอีกหรือเปล่าครับกบเหาะได้ โอเคครับประมาณนี้ น้ำข้าวปลาเทใส่หน่อย ใช้กลิ่นล่อสักหน่อย หมามาก่อนละงานเข้าเลยเรา ปลาสดปลาเน่านี่หมาชอบด้วยครับ เอา ใช้น้ำปลาเน่าล่อไว้ประมาณนี้ครับ ถ้าคืนนี้มากระโดดอีกสงสัยจะได้ช็อตเด็ดแน่ๆครับ <laughs> สงสัยจะได้ช็อตเด็ดอีกแล้วโอเคครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องกันก่อน
ทำอะไรกันเนาะทางโน้น เช้าแล้วสายแล้วครับผม ตื่นตอนไหนก็ออกมาตอนนั้น <laughs> เฮ้ย สาวน้อยตกน้ำแล้วครับ หูฝาดหรือเปล่าครับ เหมือนได้ยินเสียง เก็บ อุปกรณ์ดักกบแล้วครับเช้านี้สาวน้อยตกน้ำ มาใส่เกือบ3 ทุ่มครับเมื่อคืน <laughs> ป้องกันหมามันชอบ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนั่นไงผมว่าแล้ว โอ้โหรอยอะไรเลื่อมไปหมดเลยนะ ฟังเสียงครับฟังเสียง ท่านผู้ชมฟังเสียง รอยอะไรครับเนี่ยเลื่อมๆเนี่ย ตัวเงินตัวทองมาหรือเปล่า ฟังเสียงครับ มีเสียงมีเสียงเนี่ยเหยื่อเรามัดไปอย่างนี้ <laughs> เสียงแบบนี้ไม่ต้องสืบครับ นู่นยามชายฝั่งแล้วครับแหม มีหลักฐานเสร็จสับครับผม ไม่ต้องกลัวครับ ของแท้แน่นอนครับ มียามชายฝั่งมายืนเฝ้ากลางคืน นี่ เสียงแบบนี้ไม่ต้องสืบ กี่ตัวเท่านั้นเอง โอ้โห3 ตัวครับ เปิดให้ดูเลยดีกว่านี่ เดี๋ยวครับ เปิดแต่ต้องรีบปิด3 ตัวครับนี่ เป็นยังไงล่ะ <laughs> สุดยอด รีบปิดก่อน อันนี้ใส่ยางมา2 เส้นครับเนี่ย ใส่ยางมา2 เส้นมันจะ เพิ่มน้ำหนักเหยื่อเข้าไปได้เนาะใส่เหยื่อหนักๆเลยครับมัดไว้แบบนี้ กบกระโดดทั้งคืนเหยื่อเราก็จะไม่ร่วงลงข้างล่างนะ มัดไว้แบบนี้ครับ <laughs> แจ๋ว สุดจริง <laughs> โอเคครับเก็บยางให้ฝั่งแล้วก่อนอะไรอีกอะ โอ้ อะไรเนาะอย่างนั้นเนาะ